สวัสดีครับแฟนๆเรื่องเล่าจากหลุมทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ ตอนที่มีชื่อว่าคริสต์มาสต้องสาป ภาพตัดมาที่ที่หนึ่ง ซึ่งมีใบไม้ คุกกี้ แล้วก็คุกกี้อีกรอบนะครับผม หลังจากนั้นถ้าคุณสังเกตเห็นมือของผู้หญิงคนหนึ่งแล้วแล้วก็ เธอเป็นคนที่คิดอะไรกับผัวสักอย่างนั่นแหละ ง้างมือจนสุดแขนสุดปลายกระบอกสับไปหนึ่งที จนสำเร็จลุกเรื่องไปไปได้ด้วยดี เธอก็ยิ้มออกมาจากความภาคภูมิใจ เพราะว่าเธอเกลียดผัวของเธออยู่แล้ว หลังจากนั้นเธอก็พยายามดึงมันออกตั้งหลายครั้ง หลายรอบ หลายที หลายทุกที่และทุกเวลา แต่พอเธอดึงออกแล้ว ลูกของเธอก็มาเห็นพอดี เธอก็ตกใจสักแป๊บหนึ่ง เธอก็ให้ลูกของเธอนั้นราตรีสวัสดิ์โจเซฟซะ พอราตรีสวัสดิ์เสร็จแล้ว เธอก็ได้ส่งลูกเธอ เข้าไปนอนนะครับทุกคน พอเธอส่งลูกนอน เธอก็ได้มาคุยโทรศัพท์ น่าจะเป็นแฟนใหม่ของเธอนะครับ หลังจากนั้นเธอก็ทำการมัดหัวโจเซฟไว้เพื่อจัดการเขา เธอก็ลากเขาไปที่ที่หนึ่ง ซึ่งเป็นที่นอกบ้านแหละ แต่เธอก็ไม่ได้ฟังวิทยุเลย ก็อาจจะเกิดเรื่องไม่ดีกับเธอก็เป็นได้ พอมาถึงแล้วเธอก็ได้เอาโยเซฟมาไว้ แต่โยเซฟดันอึดถึกทน ได้บีบคอเธอเข้าไป แต่เมื่อสภาพอากาศหนาวเกินคนที่ตายแล้วก็รับไม่ไหวเลย กูยอมตายดีกว่า เอ๊ะ หลังจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงประหลาด เสียงแปลกๆ ที่ที่หนึ่ง โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าข้างหลังเธอมีหลังจากนั้นเธอก็ได้คว้าอาวุธใกล้ตัวมากที่สุด จกไปที่ปากของมันเอือไม่นะตายแล้วเอือโอจุกไปหนึ่งทีครับผม เธอก็ได้รีบวิ่งหนีตรงมาที่บ้านเธอโดยด่วนเพื่อความปลอดภัยของเธอเอง แต่ว่ามันก็พยายามเข้ามาในบ้านเธอก็ไม่อนุญาตให้มันเข้า ด้วยทักษะที่มีมีขวานอยู่หนึ่งอันมันตายแน่นอน เธอก็ทำการพุ่งที่ขวานไปนะครับผม พอเสร็จแล้วเธอก็ได้ทำการโทรหาตำรวจ เพื่อที่จะคุยอะไรสักอย่างว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย คุยไปคุยมาเธอไปดูในหน้าต่างกลับไม่เห็นมันแล้ว เธอไม่รู้เลยว่ามันอยู่ข้างหลังเธอแล้วมันก็ไป พอเธอเห็น แต่เธอก็ไม่ได้สะอิดใจอะไร เธอคิดว่าเธอปลอดภัยแล้ว แต่ว่ามันกลับ <laughs> ไปอยู่ข้างหลังเธอนั่นเองจ้า เธอก็กำลังจะตายเป็นรอบที่สอง แต่เนื่องจากเธอมีอาวุธอยู่ใกล้ตัวเธอมากที่สุด มันเลยทำอะไรเธอไม่ได้สักนิดเดียว จับไปที่หัวมัน แต่มันก็ไม่ตายนะทุกคน มันแค่สลบไปนิดหน่อยเท่านั้นเอง เออลงไปแล้ว เธอก็ได้ปิดหน้าต่างเพื่อความปลอดภัยเป็นครั้งที่สอง หรือไม่แน่ก็อาจเป็นครั้งสุดท้าย พอเสร็จเธอก็ได้คุยโทรศัพท์ หลังจากนั้นก็คุยไปคุยมา เธอก็ได้ทำการสงบจิตคิดสักแป๊บหนึ่งว่าเราจะทำอะไรกันต่อดีนะ เพราะมันหนักเกินไปแล้ว หลังจากนั้นเธอก็ได้ทำการมองผัวเก่าของเธอ หลังจากนั้นลูกก็กำลังหลับอยู่ ไม่ต้องกังวลอะไรไปมากนะครับผมนะ ภาพก็ตัดมาที่เธอกำลังเดินออกไปนอกบ้าน เพื่อจะเอาขวานของซานต้ามาสับที่หัวของผัวของเธอเพื่อบอกว่าซานต้ามันฆ่าผัวของเธอนั่นเองนะครับ สับไปหนึ่งทีก็มีเสียงนั้นดังขึ้น พอเสียงนั้นตกปุ๊บ ลูกของเธอก็รู้ว่าซานต้ามาแล้ว แต่กลับกันเธอไม่ได้รู้สึกอะไร เธอกำลังหาของบางอย่างอยู่ แต่ลูกเธอก็มามองที่หน้าต่าง แต่ลุงซานต้าก็ไม่มา เธอเลยกลับไปนอนซะโดยดี หลังจากนั้นก็มองรอบๆบ้านเพื่อมีอะไรไหม พอไม่มีอะไรก็ได้กลับเข้ามาในบ้าน แล้วก็โทรหาตำรวจว่าฆาตกรมันอยู่ที่นี่ ฉันทุบมันจนสลบไปแล้ว แต่พอเธอไปดูเธอกลับไม่เห็นมัน เธอเลยกระจิกกระใจกระวนกระวายมาก เลยโทรหาตำรวจอีกครั้ง รีบมา รีบมาเร็ว รีบมา รีบมา ฉันจะไม่รอดอยู่แล้ว ตรงนี้มีลูก แล้วก็มีทุกคนใจเย็นนะคะใจเย็นจนดูอยู่ใจแล้วเธอก็บอกบ้านเลขที่ทั้งหมดไปให้ตำรวจนะครับผม หลังจากนั้นเธอก็ไปหาอาวุธเพื่อป้องกัน แต่ว่าตอนนั้นประตูดันปิดพอดี เธอก็เห็นไอ้ซันต้ามันกำลังขึ้นมา แต่ว่าไอ้ซานต้ามันก็ปีนไปหาลูกของเธอ ลูกของเธอก็ช่วยมันอย่างเต็มที่ แต่ดูเหมือนว่า ซานต้านั้นจะไปไม่ถึง และก็อาจตกลงไปด้วยเลยก็ได้ พอเธอออกจากประตูได้แล้ว เธอก็รีบไปหาลูกเธอทันที แต่เธอก็ไม่รู้เลยว่า ลูกเธอนั้นแอบพาซานต้าเข้ามาด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วย แต่ใครไม่กดก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ถือว่าดูผ่านๆตาไปก็พอ คลิปที่ผ่านมาก็ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วอีกอย่างเด็กน้อยในเรื่องนี้ไม่เป็นอะไรนะครับ เพราะซานต้าชอบเด็กมาก สำหรับวันนี้ก็ bye bye ครับ See you again แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า